ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจนะครับ หลังพ่อเอกโพสต์แบบนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านพ่อเอกนะครับ พ่อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้โพสต์แคปชั่นครับ โดยมีข้อความที่บอกว่า ต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายกว่าจะมีวันนี้นะครับ โอ้โหเรียกได้ว่าแฟนคลับ FC เนี่ยก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน เรียกได้ว่านานๆทีนะ เราจะได้เห็นพ่อเอกนะครับโพสต์รูปครอบครัวแบบนี้ครับทุกคนก็อบอุ่นหัวใจนะ แล้วก็ดีใจนะครับ ไปทางด้านครอบครัวนะสำหรับครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเรียกได้ว่าทั้ง 3 คนเนี่ยเขาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมากันเยอะจริงๆครับทุกคนเนาะกว่าจะมีวันนี้ได้ และที่สำคัญเลยมีลูกสาวที่ได้ดั่งใจมาก แล้วมีลูกสาวที่ เป็นคนพิเศษสำหรับประชาชนคนไทยเนาะทุกคนต้องบอกแบบนี้นะครับ ขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะ ในฐานะที่อุ้มอิ่มนะครับเป็น ตัวแทนของแฟนคลับก็แล้วกันครับ ก็ขอบคุณไปยังพ่อเอกนะ ขอบคุณไปยังแม่หน่อยด้วยครับ ที่อบรมดูแลอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สร้างนะครับจนน้องเนี่ยเติบโตมาเป็นคนดีของสังคม และเป็นความสุขของประชาชนนั่นเองครับทุกคนอันนี้ต้องยกให้เนาะกับคนที่เลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับสำหรับพ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยครับทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งคนที่เราไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือทางด้านบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งเราบอกว่าบอสโจอีกคนนึงครับที่ให้โอกาสอุ๋งอิ๋งนะครับได้ก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงเนาะได้ก้าวเข้ามาสู่อ้อมกอดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ซึ่งเราบอกได้ว่าถ้าไม่มีโอกาสจากบอสโจอุ๋งอิ๋งก็ไม่ได้มายืนถึงจุดนี้เนาะทุกคนต้องบอกแบบนี้เลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราได้เห็นว่าเด็กคนนี้ สมควรที่จะได้รับโอกาสมากๆเลยนะครับ ทุกคนด้วยการวางตัวนะครับ ด้วยความเป็น บ้านๆของน้อง ด้วยความติดดินนะครับ ด้วยความเป็นเด็กกตัญญูเป็นเด็กที่รู้จักสัมมาคารวะนะครับ จนทำให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะทุกคน เป็นที่รักของประชาชนคนไทยนะครับ ไม่ว่าจะฝ่าดราม่าอะไรมาครับ ไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคอะไรมานะครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็พร้อมสู้ไปกับน้องนั่นเองครับทุกคน แล้วก็วันนี้เราเห็นถึงพลังแฟนคลับแล้วเนาะเวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยปล่อยผลงานไหนมาครับ แน่นอนอยู่แล้วติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงแล้วก็คนเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับผลงานของอุ๋งอิ๋งมากๆนะครับทุกคน อย่างที่เห็นได้แล้วว่าผลงานของน้องที่ปล่อยออกมาล่าสุดนะครับ ก็ทำเอาแบบว่าโอ้โหกระแสไหนมากลบไม่ได้เลย ยังทะยานสู่หนึ่งในมาแรง ยังยืนยันว่าเพลงของน้องจะโด่งดังนะครับทุกคนสำหรับ FC แฟนคลับ FC พลังเงียบต่างๆ ครับทุกคนก็คงจะทำให้พ่อเอกนะครับ อยากระบายความรู้สึกเนาะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะ มีบ้านมีรถนะครับ มีแฟนคลับที่คอย support นะครับ มีเรื่องราวหลายอย่างเนาะที่พ่อเอกอยากจะพูดเนาะก็คือการฝ่าฟันอุปสรรคมาอุ๋งอิ๋งต้องบอกว่าน้องเนี่ยเริ่มต้นจากการเป็นเด็กที่ เลี้ยงดูครอบครัวนะครับ คือพยายามช่วยครอบครัวมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ โอ้โห ไปร้องเพลงตามตลาดนัด ในขณะที่เพื่อนคนอื่นเนี่ย แต่งตัวไปเรียนแบบดีๆนะครับ มีฐานะที่ดีใช่ไหมครับ ไปเรียนแต่อุ๋งอิ๋งอ่ะไปร้องเพลงช่วยคุณพ่อคุณแม่แบบไม่อายนะครับ ทั้งประกวดร้องเพลงทำทุกอย่างเนาะเพื่อที่จะให้ได้เงินเนี่ยมาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ อย่างที่อาจารย์ นิพาพรนภาพรเนาะได้พูดให้พวกเราฟังว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเวลาที่น้องได้รับเงินจากการประกวดนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะไปมอบให้ครอบครัวโดยที่น้องไม่เก็บไว้สักบาทเลยนะครับ ให้คุณแม่เก็บ ให้คุณยายเก็บคุณย่าเก็บนะครับทุกคนเนาะเราเห็นความน่ารักของเด็กผู้หญิงคนนี้มาตั้งแต่ต้น แล้วก็เห็น story ของน้องมาตั้งแต่ต้นแล้วเราก็รู้สึกว่าคนนี้แหละสมควรที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์ของประเทศไทยเนาะสมควรที่จะเป็นซูเปอร์สตาร์หมอลำเด็กหมอลำอีกหนึ่งคนที่แฟนคลับให้การตอบรับดีแบบนี้นะครับ ทุกคนก็วันนี้โอ้โหพูดยาวดีใจกับทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยด้วยนะครับนานๆทีนะครับอุ้มอิมจะเห็นพ่อเอกโพสต์ แล้วก็เคลื่อนไหวบน Facebook เนาะนอกจากจะแชร์อะไรต่างๆเนาะลงไปแต่ว่าวันนี้เราได้เห็นพ่อเอกได้โพสต์แบบนี้แล้วก็รู้สึก ตื้นตันใจแทนพ่อเอกนะเหมือนเราเป็นพ่ออุ๋งอิงเลยอะนะ <laughs> เรารู้สึกดีใจแทนเรารู้สึกว่ามันใจฟูนะครับ ที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจาก คนรากหญ้า มาจากคนที่ไม่มีอะไรเลยนอนข้างคอกวัวแบบนี้ครับทุกคน แล้วก็ไปร้องเพลงตามตลาดนัด นะครับ ไปร้องเพลงตามตลาดนัด ไปร้องเพลงประกวดนะครับ เพื่อจะได้เอาเงินมาหาค่าเทอมให้กับครอบครัวเนาะมาจุนเจือครอบครัวนะครับ แม้กระทั่งที่อุ๋งอิงเคยบอกเอาไว้นะครับว่า ข้าวจานเดียวก็เคยกินมาแล้ว นะครับ ข้าวจานเดียวก็เคยทานกับแม่หน่อยมาแล้วนะครับ ในรอบนั้นก็คือทำเอา พ่อเอก ทำเอาแม่หน่อยเนาะ ร้องไห้บนเวทีกันไปเลยครับ วันนั้นที่ขึ้นไป ในวันที่น้องไปจัดงานบุญบ้านน้องนะครับ ทุกคนเป็นช็อตแบบน้ำตาไหลอุ้มอิมก็น้ำตาซึมเลยนะครับ ตอนนั้นนะครับ ทุกคนก็โอ้โหแล้วก็วันนี้เนาะอุ๋งอิงก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละก้าวกระโดดมากๆนะครับ ซึ่งพี่อิมก็ดีใจกับน้องด้วยก้าวกระโดดมากๆ มีบ้านมีรถนะครับ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่สมบูรณ์แบบเนาะเราสิ่งในฐานะที่พวกเราเป็น FC แฟนคลับ เราก็อยากให้น้องได้สิ่งตอบแทนแบบนี้นะครับ ได้สิ่งดีๆกลับไป เพราะว่าน้องก็ให้ความสุขกับพวกเรา ตื่นเช้ามาได้ดูคลิปอุ๋งอิงนะครับ ก็มีกำลังใจในการทำงานถูกไหมครับ เหมือนพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ติดตามช่องอิ่มข่าวกระแส บางคนก็บอกว่าไม่ได้ดูคลิปน้องเนี่ยวันหนึ่งนอนไม่หลับเลย ไม่มีกำลังใจในการทำงานนะครับ ไม่พอผลงานน้องออกมาปุ๊บยิ่งทำให้พวกเราชื่นใจนะครับ เห็นหลายๆ feedback ที่พูดถึงน้องไม่ว่าจะเป็นครูสลา พี่พีเสดอนะครับ ศิลปินที่แบบว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนาะทุกคนก็โอ้โหนะก็พูดถึงน้องกันแบบ มีแต่คนแบบสะอื้นสะออนความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ นะถือว่าดีใจแทนบอสโจด้วย ดีใจแทนทุกคนเลยที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้น้องประสบความสำเร็จในวันนี้นะครับ ดีใจด้วยจริง ๆ นะ แล้วก็ วันนี้เห็นว่ามีมาลัยน้องด้วยนะ ของพ่อการชัยใช่ไหมครับ ซึ่ง เป็นมาลัยที่ เขารวมตัวให้น้องในวันแบบเพลงติดในมาแรงถูกไหมครับ ทุกคนก็นะเป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับนะสำหรับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ นะเป็นกำลังใจแล้วก็ support ผลงานตลอดนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละอุ้มอิ้มโอ้พกโทรศัพท์หลายเครื่องมากเวลาที่เพลงของน้องออกเนาะเราก็ช่วยกันครับเท่าที่เราทำได้แล้วเชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC ก็เป็นเหมือนอุ้มอิ้มนะพออุ๋งอิ๋งเนี่ยออกเพลงพวกเราก็จดจ้องอยู่ตรงนั้น แล้วก็ทั้งวันเลยก็ทำให้แบบว่าเพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยไปสู่สายตาโลก และตอนนี้ชาวต่างชาติแบบแห่กันมา reaction กันเยอะมากๆครับต้องบอกแบบนี้เลย react กันเยอะมาก แล้วก็เป็นอะไรที่นะ ดีใจครับ ดีใจแทน ดีใจแทนจริง ๆ นะครับสำหรับ พ่อเอก นะ อย่างที่เราพวกเราได้เห็นกันว่า อุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยร้องไห้บนเวทีแล้วว่าความลำบากมันขนาดไหนนะครับเนาะอย่างที่ทุกคนได้ทราบกันนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องในทุกๆการเดินทางด้วยกันแล้วกันเป็นกำลังใจให้พ่อเอกด้วยนะครับอ่ะก่อนจะไปคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ